จังเลยอะ
ฮัลโหลทุกคน เราไม่ได้ Roblox กันนะครับ คือโม มา อยู่ๆก็ตัดมาภาพมาเวล134ครับผม แต่งหมดละ
กินผลนั่นเถอะ
มันไหน
ผลน้ำ
กินสุบนน่ะเราจะมาเบิ่งผลน้ำกันนะครับ ว่าผลน้ำมัน รสชาติเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยมันสีแซ่บๆบ่นะครับ นี่มีฮอตลูกตุ้มอยู่เทิงครับผม เป็นไดเบิ่งหน้าตาเฮา
ไปต้มกินอีกห่อบ่
ฮะ บ่ว่าตัวนี้แหละ
จะกินได้อีกเลย
ต้มกันต้มไอ้บ่ต้มละ มาครับเราสิมาโอ้ยปะโถน้ำ เราเบ่งน้ำ มันเบ่งขี้
จะมุดจะเข้าไปจะเข้าเซอร์วีแบนมาดิ
แม่น เฮ้ยสไปกี้ซัมมอน เฮ้ย
เนี่ยโมจิโมจิ
กูม
โมจิ
เจ็ดเนี่ยนะโมจิมึง
แมนโมจิ
เจ็ดไอ้นี่รอจัดอะ หน้าตามันไอ้เลยนะ
ไม่ได้อัพสแตทเหรอ
สไปกี้ซัมมอน
ไม่ได้อัพสแตทเหรอ
อัพแต่ผล
ได้เห็นรหัสมูตีอัพ
ซัมมอนสไปกี้
ว่าแต่เดี๋ยวรหัสบอลไปเลย
กูชุบชุบชุมชมอยชิมิงชมาว่าจะปิชลิงโบ นี่ไง
ได้ปะ
โอ้ นิดเดียว
อีกสองมา
ได้ละมา ต่อไปผมไววิด ไววิด
หมุน
คอมโบนี่ ระเบิดอีกรอบนึง ตาย เอาไป อู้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 เหี้ย ปันเรากูปันเรากูปัน ตื้อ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  ตูม ตูม นี่ไง ไปขึ้นรัวๆ
เออเราวิ่งนั่น เดี๋ยวตีไปตีบอสเยตีกับบอสนั่นพ่อไม่ต้องดีกว่า
ว่าเยตียังกูตีไปแล้ว
ไอตอนไม่รู้ไหน
138
ที่แรก
137
ทำไมมันบ่แม่น
คนมันบ่แม่นอ่ะมันก็บ่แม่นวันยันค่ำนะน้องเอ้ย ชา คาเมฮาเม อ่า
1 ปีก็รอปีนี้แรก
โอ้ยอีกมาดเดียวก็บ่ให้กูเนาะ เออ ไอ้เหี้ยได้สกิลใหม่ละมึง
รอก่อนจะไปตีบอลนะ
ซีบอลยังเควสยังบ่ครบอยู่
ครบแล้ว
ยัง
ครบแล้ว
ได้3ตัวหนึ่ง บ่ต้องกูซอยละครได้
เอาอีหยังตีล่ะ
ชินอนโบ
ไปถึงดาบตัวเนี้ยนะ เอออย่าขยับสิ
เอออีก2ตัว
รับอันนี้เดี๋ยวน้ำ
รับหยังมึงอยู่มาลิน
บ่รับอันนั้นเดี๋ยวน้ำ แดดไปหรอก
แอดหยังมึงอยู่มาลิน
นี่ละมาลิน
มึงอยู่สีฟ้าเนาะ เออกูสีแดง
เต้มาอยู่สีฟ้า สีแดง
สีแดงแม่ง
เฮ้ยเห็นมาเตะตกน้ำเลยเนี่ย
อ่ะเสร็จละ
บ่เห็นเลยตี
เนี่ย
มาบอถ่ายอยู่
มันอยู่ใส่บอดโอ้ยงเทิง
เตตีแล้วมนมันตายน่ะครั้งเดียวน่ะ เตบ่ผิดเด้
ขนาดตีหมอนมึงตีอย่างเดียวยังบ่ตายอยู่ มึงแบบมึงตีบอลครั้งเดียวตายมึงบ่แม่นมันบ่ใช่ ให้กูตีก่อน อย่าเพิ่งตีมึงอย่าเพิ่งตีให้กูตีก่อน
หมุน
เอาเน็ตปิงเอา มึงอย่าเพิ่งตีมึงตีกูตีก่อนกูตีก่อน โอ้ เหี้ยเอา โอ้โนลูกพ่อกูโอ้ เดดคิง แม่นตีเดดคิงติ มันเดดคิงอยู่ไสผู้เฒ่าสิตาย ไอ้กองดำเฮ้ย โอ้ยโอ้ยกองดำโอ้ยโอ้ย
กองดำเลย
โอ้โห โอ้ยตัวหนึ่งกูขอผลดินี่ แม่งบ่ได้โอ้ยเอ้ย ตะแกม
แล้วก็ไง
แต่
เตสิมาหอดก่อนลิงก่อนดิ
โอ้ยแค่คนนักเลย ว่าตกท้องรองนี่ เต้นรอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนสูตรทริคการสุ่มผลนะครับ ด่าไอ้นี่ครับผมว่า พิมพ์ตามผมนะครับทุกคน ครับ E แล้วก็พิมพ์คำว่า KUY
สุ่มแล้ว
แอดมิน อย่างนี้ครับผม ให้เราพิมพ์คำว่าอย่างนี้
สุ่มเลย
และเราก็สุ่ม ผลดี 100% ผลยางครับผม
มาเบิ่งว่าจะได้หยัง ผลหยังวะ
ผลทรายอะ ขอ
กินบ่
กิน บ่กินดอก อ้ายสิเล่นเป็นลูฟี่ ไอซีเกโม เอโม ไออาซึเมะ ขอบใจเนาะ
ไปเลย
เสกเลยว่ะ อ้ายบ่มีตังค์ละ จนละ
เต็ม 800 โอ้ เต็ม 8,000 นี่ปะ
หมัดยางยืด
มีเหลือ 600 เลย
หมัด หมัดยางยืด
ขึ้นมา
เกโม ร้องเพลง
โอโกโม